สวัสดีครับ เนาะคลิปนี้เรามาเว้ากันลายเต้ย นะครับ เต้ยมันมี หลักๆอยู่3เต้ยเนาะเต้ยธรรมดา เต้ยโขงแล้วก็เต้ยพม่านะครับมันถ้ารวมกัน3เต้ยก็สิเป็นเต้ย3จังหวะ ครับแต่ว่าบัดนี้คลิปนี้นี่ผม เอาเป็นลายเต้ยธรรมดาก่อนนะครับเนาะก็คือที่เป่าไปว่าหันลายที่เป่าไปหันเป็นเต้ยธรรมดาบ่แม่นทางพิเศษนะครับเป็นทางที่ผมตัดโน้ต ตัดออกให้มันเหลือ ความง่าย เอาไว้นะครับให้เป็นโน้ตที่ง่ายๆ เอาไว้สำหรับผู้ที่ฝึกใหม่นะครับสำหรับผู้ที่ เก่งแล้วก็ มันสิเป็นอีกทางหนึ่งนะครับซึ่งผมก็บ่ได้เอามาเว้าไว้ในคลิป เนาะ เอา วันนี้ผมลองเฮ็ดเทคนิคใหม่นะครับเอาเขียนเป็นโน้ตมาสู่เบิ่ง นะครับมาเตรียมมันท่องง่ายขึ้นสำหรับผู้ท่องรอบนี้ผมสิพาท่องให้เบิดซะก่อนเนาะ ท่องให้เบิด ท่องโน้ตให้เบิดซะก่อนแล้วค่อยมาไล่ทีละตัวนะครับเนาะ โน้ตผมเขียนว่าอะไรจังซี่ นะครับเขียนให้เป็นง่ายๆนะครับเขียนให้มันว่าง่ายๆ เนาะโน้ตมัน ลาบางนี้โดเร คันโดเรมีขีดเส้นใต้จังซี่นะครับนี่หมายความว่า เป็นให้เป็นเสียงควบนะครับมันก็สิเป็นลาโดเรเสียงควบจังได ควบแบบ ใส่ลมเดียวโดแล้วก็เรต่อกัน นะครับอันนี้เป็นเสียงควบเสียงที่ผมขีดเส้นใต้ไว้เนาะ ลาเลเขาสินับแต่เสียงตัวหลังนะครับตัวหน้าสิบ่นับเพราะว่าเสียงมันสิเป็นแค่เสียงแตะซื่อๆลาเล มีเลเล ลาโด นะครับอย่างงเนาะ บ่เพราะว่ามันสิเป็นนับแต่เสียงตัวหลังตัวหน้าสิเป็นแค่เสียงแตะซื่อๆแต่คือได้ยินแค่นิดเดียวมันเถาะ ลาเล มันสิอะไรมันสิเป็นดังเสียงเดียวนะครับ ดังเสียงเดียวจังได อย่าฟ้าวงง นะครับสังเกตว่ามันสิเป็นลาเลซื่อๆแต่ว่ามันสิมีเสียงนองๆกันว่านิดนึง ขาดลาเลธรรมดา นี่คือลาเลธรรมดา ถ้าเป็นลาเลแบบควบโด นะครับเพิ่มความหวานเข้าไปให้มันอีกจักหน่อยเนาะ ลาเล มีเลเลลาโด โดลานี่คือตัวถิ่มลมนะครับโดลานี่คือถิ่มลม ถิ่มลมจังไดเดี๋ยวค่อยมาบอกกันนะครับลาเลมีเลเลลาโดโดลา สองรอบนะครับลาเลมีเลเลลาโดสองรอบ เขาสิเล่นหม้องนี้สองรอบ ขีดวงเล็บไว้เป็นสองรอบ ลาเลมีเลเลลาโดโดลาลาเลมีเลเลลาโดโดลา ต่อไปนะครับ มีซอนลาซอนโดเรมี มีซอนลาซอนโดเรมีเนาะ ต่อไป มาตรงหน้าเดียว หมองนี้มันสิเป็นเสียงมีนะครับ มีแต่ว่าเราแตะไว้ซื่อๆบ่ทันได้เอา มันเป็นลม เป็นโน้ตถิ่มลมซื่อๆนะครับแต่ว่าโน้ตหลักมันสิอยู่นี่ โน้ตหลักสีทั้งโน้ตหลักสิอยู่หลังวงเล็บ โน้ตตัวอยู่ในวงเล็บนี่มันสิเป็นโน้ตถิ่มลมซื่อๆโน้ตถิ่มลมหรือว่าโน้ตลอยจังหวะนะครับ เราสิบ่ทันได้ท่องเอาหม้องนี้เนาะ เอาใหม่นะครับ ลามีลาซอนมีซอน ลามีลาซอนมีซอน เลลาโด ขีดเส้นใต้อันนี้หมายถึงว่าเสียงสะบัดนะครับลาโดเล ให้มันใส่ลมเดียวได้ทั้ง3เสียงคือกันกับตัวนี้นะครับ ลาโดเลมีซอน นะครับ ลาซอนมีซอนเลลาโด ซอนมีเล มีโดลาซอน ลาซอนมีเลโดเลลาโด ลาซอนมีเลมีโดลาซอน ลาซอนมีเลโดเลลาโด มันจะจบสำนีง่ายๆ นะครับเดี๋ยวมองนี้ในวงเล็บ ค่อยว่ากันเอาบรรทัดแรกก่อน ลาเลมีเลเลลาโด ลาเลมีเลเลลาโด หรือว่าเขาสิติดเสียบไปเลย นะครับไล่ไงนะครับเขาเล่นทางไง โดลาลาเลมีเลเลลาโดโดลา นะครับล่มต่อล่มเลยครับโน้ตละโตละโตไปเลย แบบนี้ไปเลยเนาะ ลาเลมีเลเลลาโดโดลาลาเลมีเลเลลาโดนะครับ แล้วก็ มีซอนลาซอนโดเลมี มีซอนลาซอนโดเลมี นะครับ วันนี้มองมาหอดมองวงเล็บที่เฮาเอาไว้มีซอลาซอนโดเรมีนะครับ ก็จะเป็น มีลามีลาซอนมีซอนนะครับเพราะว่าอยู่ใน วงเล็บนี่ก็ถือว่าเป็นโน้ตคือกัน เป็นโน้ตคือกันแต่ว่า มันจะเป็น บ่แม่นโน้ตหลักนะครับแต่ว่าผมสิเขียนใส่ไว้ให้อยู่ เฮาสิท่องไปอันเดียวกันเลยก็ได้หรือว่าท่องแยกก็ได้แต่ว่าเฮาเอาแยกก็ดีที่สุดนะครับ มีซอนลาซอนโดเรมี สังเกตว่าครับมันสิมีตัวขันขึ้นมา ลาลามีลาซอนมีซอนแม่นบ่ครับบรรทัดต่อไป แต่ว่าจากบรรทัดว่าหันลงมามันก็สิเป็น มีลามีลามีลาซอนมีซอนนะครับผมลืมโน้ตตัวนี้ไป ลืมโน้ตตรงนี้ ว่าหันผมเขียนเป็นลามี ลามีซื่อๆวันนี้เป็นลาซอนมีนะครับเขียนโน้ตตกไปนะครับ ขออภัยนำ จากลามีลาซอนมีซอนก็จะเป็นลาซอนมีลาซอนมีซอนแต่กันเกิดว่าเฮานับตัวเสียงถิ่มลมเข้าไปนำมันก็จะเป็นมีลาซอนมีลาซอนมีซอน นะมีเลลาโดลาโดเลมีซอนมีลาซอนมีซอนเลลาโด นี่ถ้าเกิดว่าเฮาบวกเสียง ถิ่มลมเข้าไปนำนะครับมันก็จะเป็นประมาณนั้น ลองเบิ่ง นะครับ ว่าหันเฮาฮอดมีลา มีซอนลาซอนโดเรมี นะครับบวกเสียงถิ่มลมเข้าไปมันก็จะเป็น มีลาซอนมีลาซอนมีซอน นะครับสังเกตว่าผมสิใส่ล่มโตแล้วโตไปเลย นะครับเนาะตัดให้มันได้จังซี่นะครับต่อไปมีเลลาโดลาโดเลมีซอนบวกเสียงถิ่มลมเข้าไปทางหน้านำก็จะเป็นมีเลลาโดลาโดเลมีซอน นะครับมีเลลาโดลาโดเลมีซอน มีลาซอนมีซอนเลลาโด นะครับ นะครับอย่าฝ่างงเนาะ นะครับ มีลาซอนมีซอนเลลาโดต่อไปลาซอนมีเลมีโดลาซอน นะครับ ต่อไปลาซอนมีเลโดเลลาโด อันนี้คือจบ นะครับ นี่คือจบ เนาะ ที่นี่เฮาไล่ตั้งแต่ที่แรกลงมา ไล่ตั้งแต่ที่แรกลงมานะครับ แล้วก็ที่เป็น นี่ครับประมาณนี้ นะครับ เอาอีกรอบนึงมันบ่ยาวนะครับแต่ว่าผมหาเว้าให้มันหลายซื่อๆ บ่แม่นแล้วขอโทษนะครับ หลงไล่แล้วเอาไหม นะครับประมาณนี้แต่ว่าคันเฮายกระดับขึ้นไปอีกมันก็สิเป็นอีกเวลหนึ่งก็สิเป็นประมาณ นะครับลมมันก็สิเป็นประมาณนี้นะครับถ้าสังเกตลมมันสิเดินลมประมาณ นี้นะครับ มันจะเป็นตึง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  ลักจักลักจักไป ประมาณนี้นะครับก็ สำหรับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า ผมพยายามที่เขียนโน้ตให้มันง่ายนะครับซึ่งมันสิเป็นทางที่ผมบ่ ค่อยถนัดนะครับเป็นทางที่บ่ค่อยถนัดแต่ว่าผมพยายามเขียนโน้ตออกมาให้มันง่ายสำหรับผู้ที่สนใจที่ฝึกนะครับ ตัดโน้ตตัดท่อนออกมาจนเหลือโน้ตที่คิดว่าง่ายที่สุดนะครับจั่งเอามาให้พี่ให้น้องสำหรับผู้ฝึกผู้หัดนะครับเนาะสำหรับผู้ที่เพิ่นเก่งแล้วเพิ่นก็ up level ขึ้นไปเพิ่นก็สิบ่ได้มา เริ่มต้นใหม่จั่งซี้นะครับเนาะสำหรับผู้ที่บ่ทันได้เป็นก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับโน้ตตามนี้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัย ครับ